อืม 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 Ice TikTok เป็นแอปที่ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ คือในด้านหนึ่งแล้วเนี่ย TikTok เป็นแอปที่ entertain มาก ๆ เลยนะครับ อ๋อ so cute คือวิดีโอใน TikTok มันมีเป็นร้อยล้านวิดีโอที่แบบโคตร entertain อ่ะ คือหนึ่งใน100 ล้านวิดีโอมันจะมีมีมที่แบบ นอกจากมีมแล้วเนี่ย มันก็มีคนที่มีฝีมือมาทำ TikTok ด้วย แต่ในอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นมุมที่แบบงงๆนะฮะ คือผมดูวิดีโอแล้วแบบ
If love is what you need, I told you I will be. I'm the angel with the shotgun, fighting to the wall. I don't care if heaven won't take me.
ผมมีอะไรจะสารภาพครับ คือผมก็ไม่รู้นะฮะว่าความฝันของทุกคนเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าความฝันของผมเนี่ยคือการได้ยอด follower ใน TikTok ล้านหนึ่งนะครับ คือแบบนั่นคือความฝันของผมตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็กๆอยู่อะ
แม่ครับ ผมอยากดังในติ๊กตอกครับ
ผมใฝ่ฝันว่าในชีวิตเนี้ยผมอยากจะแบบยืนนิ่งๆ แล้วก็ได้ยอดวิวเป็นล้าน ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ยืนนิ่งๆ แล้วก็ได้ยอดวิว Prinmill Prinmill สวัสดีครับผม prin นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prinmill อีกครั้งนะครับ TikTok เป็น noun TikTok คือแอปที่คนที่บอกจะไม่ดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดตอนช่วงโควิด คือในฐานะที่ผมเนี่ยได้เกิดมาในยุคที่มีแพลตฟอร์มที่ทุกคนเนี่ยสามารถกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ โดยการขยับมือเล็กน้อย ผมเนี่ยอยากรู้ว่าผมเนี่ยมี skill พอไหม ที่ผมจะสามารถก้าวไปถึงจุดสูงสุดของภูเขาที่ชื่อว่า TikTok โปรเจกต์นี้เนี่ยผมอยากทำมานานมากๆแล้ว แต่ว่าผมก็ยังไม่มีเวลาสักทีนะครับ ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วก็เลยมีเวลาที่จะมาทำโปรเจกต์นี้ โปรเจกต์นี้ก็คือ 1 ถึงล้าน follower ใน TikTok ใน 7 วัน ใช่แล้วครับ ผมจะพยายามทำ TikTok ของผมให้กลายเป็น 1 ล้าน follower ภายใน 7 วัน ถามว่าผมทำได้จริงหรือเปล่า ก็คงเป็นไปไม่ค่อยได้นะฮะ เพราะว่า 1 ล้าน follower ภายใน 7 วันมันก็ค่อนข้าง impossible นิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าให้ผมตั้งชื่อซีรีส์นี้เป็นได้ 1,000 follower ใน TikTok ภายใน 7 วัน มันก็แบบ มันก็ไม่น่าดูปะก็ไม่รู้ดิ ก็เผื่อ <laughs> จะได้ เอาจริงๆนะแบบ 7 วันเนี่ยมันน้อยมากเลย ซีรีส์นี้เนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสำเร็จนะฮะ แต่ว่า อีกมุมนึงเนี่ยอีก 99% เนี่ยมันอาจจะไม่มีคนดูแม้แต่คนเดียวเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมาก เพราะว่าถ้าคาดหวังแล้วมันไม่มีทางสำเร็จแน่นอน ผมก็รู้นะครับว่าการที่จะได้1ล้าน follower มันก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะตั้ง side quest ของผม ให้เป็นแบบว่า side quest ที่แบบอาจจะทำได้อะอันดับแรกของ side quest ของผมเนี่ยก็จะมีทำ viral video ที่ไม่ใช้ effort เลยนะครับ ผมอยากทำวิดีโอที่แบบไม่ต้องใช้ energy อะไรเลย และแบบมันได้แบบวิวเยอะๆ นั่นคือเป้าหมายของผมที่แท้จริงในการทำ TikTok คือโอกาสที่จะสำเร็จอะมันน้อยมาก แต่ว่าผมคิดว่าถ้าผมทำได้แบบทุกอย่างในชีวิตของผมมัน complete แล้วอะถ้าผมทำได้ผมภูมิใจมากเลยนะ และสำหรับ 7 วันเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเห็นผลอะไรขนาดนั้น เพราะว่า 7 วันคือมันน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยซีรีส์นี้มันน่าจะเกิน 7 วันแน่นอน งั้นก็ขอเวลาไปคิดแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ไปละ <laughs> สวัสดีครับอัปเดตวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 4 ทุ่ม 42 นาทีนะฮะ ก็ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้เล่นเกม แล้วก็เล่นเกม พรุ่งนี้ผมก็น่าจะเริ่ม research งั้น บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงครึ่งนะฮะ ก็ ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรนะครับ คือเวลาที่ผมทำ 7 day challenge เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่ค่อยสำเร็จนะฮะ บางคนก็อาจจะถามว่าเคยทำตอนไหน ผมเคยทำไปตัวร้องเพลง 7 วัน challenge แต่ว่าก็ไม่ได้โพสต์นะฮะ เพราะว่าโปรเจกต์นั้นก็ล่มไปแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่า 7 day challenge เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากสำหรับผมที่จะทำ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานที่จะตัดต่อ แล้วก็ทำทุกอย่างสำหรับวันนี้เนี่ยผมน่าจะมา research หาข้อมูล ใน 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยผมก็ได้ดู TikTok แล้วก็เซฟไว้ในไอตัว account ของผม งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าผมเซฟอะไรไว้บ้าง TikTok ที่ผมเซฟไว้มันมีหลายประเภทมาก โอเคนะตอนนี้เราจะมาดูว่า TikTok ของผมเนี่ย <laughs> เป็นยังไง นี่ก็จะเป็นโปรไฟล์ของผมนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลย เรามาตั้งชื่อกันดีกว่า username เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย อ๋อ จะเปลี่ยนให้เป็น prinmill นะฮะ prinmill คือไอ้ที่ผมเซฟไว้อะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็น TikTok ที่ผมจะเอามาทำใหม่นะฮะ คือภายในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยผมต้องทำ TikTok แบบเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีทางคิดไอเดียใหม่ๆได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องมา Copy นะฮะ <laughs> โอเคฮะ และสำหรับบางคนที่บอกว่าเป็น Copy เหรอ Copy ไม่ดีเลยนะ Copy ใจเย็นๆก่อนนะฮะ คือ TikTok เนี่ยมันคือขบวนของการ Copy นะฮะ เพราะว่ามันคือเทรนด์นั่นเอง การเต้นทุกคนก็ Copy การเต้นเพราะมันเป็นเทรนด์ มุกก็คือ Copy เหมือนกัน มุกก็ Copy แบบ Copy ผมเห็น Copy มันแบบโอ้โห มันคือขบวนการ Copy จริงๆ อย่างมุกเนี่ยถ้าคิดว่ามันเป็น original มันไม่ใช่ original แน่นอน เพราะมันเอามาจาก Facebook ยุ่นแบบพ่อขุนรามคำแหงอะไรประมาณนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเติบโตใน TikTok เนี่ยมันจะเน้นการ Copy เป็นส่วนใหญ่ ถามว่ามันโอเคหรือเปล่า มันก็ต้องมีสัจธรรมของการ Copy นิดนึงนะฮะ แต่ว่าเราพยายามจะทำให้ TikTok ของเรากลายเป็น1ล้าน follow ภายใน 7 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่มีสัจธรรมอะไรหรอกนะ แต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเราเล่นนะฮะ ก็เดี๋ยวดูอีกที
Prinmill
คอนเทนต์นี้มันมีหลายหลายประเภทมาก โอเคฮะ เรามาดูกันว่าวิดีโอแรกที่ผมเซฟไว้เนี่ย มันเป็นอะไรนะฮะ ตึงดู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 
Hey, hey, I feel like a boat with the ice. I
It's a มันเป็น super zoom มันคือซูเปอร์
Prinmill.
โอเค และสำหรับเพลง copyright นะฮะ ผมจะมาร้องเพลงแทน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมโดน demonetize ไม่เอา
Prinmill. เปียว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 
So cute. อ๋อ so cute ไอวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอที่แบบไวรัลมากๆ 10 ล้านไลค์มันต้องมีกี่วิวเนี่ย <laughs> อย่างอื่นที่ผมเซฟมันก็จะเป็นพวกเทรนด์นะครับ อันนี้เป็น transformation นะครับ โอ้ ผมลืมไป <laughs> ผมก็งงว่าทำไมผมเซฟอันนี้ไว้
Bozo, bitch, are you dumb, stupid?
ตำรวจก็มานะครับ
ถ้าจุบหัวกูนะลูกหัวใจจะขึ้นเด้เอาไม่เชื่อลองดู เอาไม่เชื่อลองดู
ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่า TikTok เนี่ยมันมีหลายประเภทมาก มีเต้น มีมีมมีนู่นนี่นั่น มีแบบเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนชอบวิดีโอแบบไหนมันก็มีให้นะครับ
Ayo, I'm Asian.
Oh yeah, Asian check. I feel ผมคิดว่านะฮะ there's no way ผมหนีรอดไอตัว Asian check ไม่ได้แน่นอนนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำ
Prinmill.
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็นฟิลเตอร์เหรอเนี่ย มันผิดยังไง Oh my god. Oh my god. Oh my god. Whoop whoop. What the ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ยันฮีนะครับ หน้าผมเนี่ยดูเรียวเป็นพิเศษเลยนะ ดูเหมือนเอเลี่ยน อันนี้คือเปลี่ยนดวงตาความใหญ่ของ <laughs> ตอนนี้ หน้าเรากลับเป็นปกติแล้วใช่ไหม ตอนนี้นะฮะ โลกมันช่างเปิดกว้าง <laughs> โลกมันช่างเปิดกว้างอะไรขนาดนี้ อันนี้มันคือ preset ของมันนะผมไม่ได้ไปแตะอะไรมาเลยนะฮะ มันแต่งหน้าให้ผมขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองถ่ายวิดีโออันแรกแล้วกัน ก็อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ test อันแรกของผม มันขึ้นไหม ฮัลโหล ทำไมมันไม่ขึ้น อันนี้คือ รู้สึกว่าการตัดต่ออันนี้มันน่าจะยากกว่าที่คิดเยอะเลยนะฮะ คือก็คิดว่ามันมีตัดต่อแหละ แต่ว่า มัน <laughs> เอ้ย ยากเลยทีเดียว ยากเลยนะฮะ นี่ก็จบ EP 0 แล้วนะครับ เราไปดูตัวอย่าง EP 1 กัน ดูซิว่าผมจะทำจาก1 follower กลายเป็น1ล้าน follower ได้หรือเปล่า ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ วิดีโอที่ 2 ก็มี 7,800 วิว ก็ให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยว spoil ไปละ บ๊ายบาย Prinmill